สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวหนึ่งฤทัย สิงห์เสนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ ห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อวางแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายจารึกเหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการประชุม โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้สรุปผลการดำเนินการโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง รณรงค์ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวน สองร้อยสามสิบ แห่ง สอง รณรงค์ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบจำนวน หกสิบ คน สาม โครงการโรงงานสีขาวจำนวน สิบสี่ แห่ง และ สี่ ร่วมสังเกตการตรวจหาสารเสพติดในสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว และมยส จำนวน ห้าร้อยสิบสาม คน พบผู้มีสารเสพติดในร่างกายจำนวน เจ็ด ราย วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้พนักงานตรวจความปลอดภัย ตรวจประเมินสถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองรูแค่ โรงเรียนนาจารศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านสี่แยกโนนหัวนา และโรงเรียนบ้านท่าลาดคำตานา และเวลา สิบสามนาฬิกา มอบหมายให้นางสาวสวรักษ์ตุแก้ว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ตรวจสถานประกอบกิจการ ด้านคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน ประเภทกิจการก่อสร้าง ผลิตน้ำแข็ง และคลังสินค้า จำนวน สาม แห่ง พบปฏิบัติไม่ถูกต้อง ด้านคุ้มครองแรงงาน และด้านความปลอดภัยในการทำงาน ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสถานประกอบกิจการ ประเภทสถานีบริการน้ำมัน จำนวน สอง แห่ง ด้านคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน รวมทั้งสอบข้อเท็จจริง กรณีลูกจ้างยื่นคำร้อง เนื่องจากไม่ได้รับค่าจ้าง พบว่าสถานประกอบกิจการดังกล่าว ปฏิบัติไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร ร้อยหกสิบห้า นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีราชสักการะและวางพานพุ่ม จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ ห้องแก่นเมือง ชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการให้คำปรึกษา นายจ้าง ลูกจ้าง เกี่ยวกับเรื่องสิทธิ หน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน ประเภทกิจการ ร้านอาหาร จำหน่ายรถยนต์ และอื่น ๆ จำนวน เจ็ด ราย ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้าง ทำงานประเภทกิจการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ขนส่งสินค้า และอื่น ๆ จำนวน เจ็ด ราย ลูกจ้างรวม สิบ คน เกี่ยวกับเรื่องค่าจ้าง ค่าชดเชย และอื่น ๆ เป็นจำนวนเงิน เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ประเภทกิจการ โรงแรม รับเหมาก่อสร้าง และอื่น ๆ จำนวน ห้า ราย ให้ได้รับค่าจ้าง เป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ